ชุดสายไฟนะครับสำหรับชุดสายไฟของ ตูดไดชาร์จนะครับ มันจะมาเป็นแบบนี้นะครับของมือสองนะครับ ก็จะมีการตัดสาย อันเนี้ยชุดนี้เอาไปใส่ที่รถได้แน่นอนนะครับ แล้วเราก็มาไล่ต่อสายไฟ นะครับ1เส้น2เส้น3เส้น4เส้น ประมาณ5เส้นนะครับ สายไฟนี้จะตรงรุ่นอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าอยู่ในรถผมตอบไม่ได้นะครับ จนกว่าเราจะเคลียร์เอาไดชาร์จออกเลยนะครับ ตัดสายออกเลยนะครับ อันนั้นเราไม่ใช้ละนะครับ จะเอาไปเก็บไว้ยังไงก็แล้วแต่นะครับ เราจะกลับมาไดชาร์จตัวใหม่นะครับ ของเดิมติดรถ นะครับ สายไฟก็จะมีเนี่ยจะมีตัวนี้จะมีน็อต นะครับ เบอร์10นะครับ เบอร์10 2ตัวประกอบเข้าไปนะครับ ก็เหมือนกับตัว รูปไดชาร์จที่ผมส่งไปให้นะครับ ส่วนตรงนี้ นะครับก็จะต่อเข้าที่ เข้าไปที่ไฟบวกนะครับ อันนี้นะครับ ก็แค่นี้เองนะครับ ก็มีตามนี้นะครับ อันนี้ก็จะ control เข้าไปกล่อง ECU คือสายพวกนี้จะยังอยู่นะครับ ไม่งั้นคือลองแกะ นะครับ แกะปลอกนี่ออกนะครับ จะมีสายไฟพวกนี้ครบนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปไล่ต่อนะครับ แต่ถ้าชุดนี้ยังมีครบนะครับ ตามนี้เลยนะครับ ถ้ามีตามนี้เลยเป๊ะเลยนะครับ แล้วก็สายยังพันอยู่เรียบร้อยดี นะครับ แต่มาโดนตัดแยกพวกนี้ทีนี้เราก็ต้องมาดู นะครับ อันนี้ก็คือ ที่ออกจากไดชาร์จนะครับ ไปเข้าแบตเตอรี่ นะครับ มันจะต้องค่อยๆไล่ตรงนี้นะครับ วันนี้ก็น่าจะต้องพักก่อนนะครับ งานไฟอย่าทำกลางคืนนะครับ สมองเราล้าแล้วนะครับ พักก่อนนะครับ มันไม่เสร็จก็คือไม่เสร็จนะครับ